นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ฟอร์มดีให้ฟรีเลย กลายเป็นเรื่องฮือฮาขึ้นมาทันที เมื่ออลาสก้า คลาร์ก นางแบบสาว OnlyFans ที่ก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวมีเซ็กกับแข้งดังรายหนึ่งของเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเธอออกมาประกาศพร้อมนอนกับแฟนคลับของเธอ เหตุผลคือด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของเรือใบสีฟ้าที่เดินหน้าเก็บชัยสองนัดรวด นำจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ทำให้ดาวดังสุดเอ็กได้โพสต์คลิปลงใน TikTok พร้อมทั้งประกาศจะมอบรางวัลให้กับแฟนบอลรายหนึ่ง โดยมีข้อความว่าทีมเราชนะแล้ว ฉันจะให้รางวัลแก่คุณ งานนี้แม้เจ้าตัวไม่ได้บอกว่ารางวัลเป็นอะไร แต่ใครๆก็เดากันได้ว่าเธอจะมอบเซ็กสุดพิเศษให้กับแฟนบอลรายหนึ่งที่ร่วมกิจกรรมกับเธอทางโซเชียลมีเดีย แต่เรื่องนี้จะต้องเก็บเป็นความลับ แต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถรอดพ้นสตาร์เดลี่สื่อดังจอมแฉของเกาะอังกฤษไปได้ อลาสก้า คลาร์ก กลายเป็นที่สนใจเมื่อออกมาแฉ เรื่องลับบนเตียงของเธอ ว่ามีแข้งดังแมนซิตี้รายหนึ่งมาหาเธอ พร้อมกับร่วมมีเซ็กกับเธอและมิสเตอร์เอสเต นักแสดงหนังผู้ใหญ่แบบสามคน หลังชัยชนะเหนือลีดยูไนเต็ด เจ็ดประตูต่อศูนย์เมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งแม้สุดท้ายเธอจะไม่ได้บอกว่าแข้งดังรายดังกล่าวเป็นใคร แต่จากคำบอกใบ้ที่ว่าแข้งดังรายนี้ มีรถซุปเปอร์คาร์มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกจุดเจ็ดห้า ล้านบาทไทย และเป็นดาวดังที่เคยแอบนอกใจแฟนของตัวเองจนกลายเป็นข่าวดัง ก็เลยทำให้หลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นแจ็ค กรีลิชหรือไม่ก็ฟิลโฟเดนเป็นแน่แท้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ยังเป็นแค่ข่าวในหน้าสื่อเพียงเท่านั้น ในส่วนของรายนามนักเตะที่อ้างมาดังกล่าวก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าได้ทำสิ่งนั้นจริงหรือไม่ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ พวกเราคือพวกเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ